สวัสดีครับผม FC ของบ่าวพรชัยทั่วประเทศครับผม มื้อนี้บ่าวพรชัยพามาเบิ่งแตงโมพันธุ์แบล็คแจ็คของบริษัทตะวันต้นกล้าครับผม ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้กำหนดดอกครับผม ยังอีกหลายมื้ออยู่ครับผม ยิ่งอากาศเริ่มหนาวเริ่มเย็นลงจั่งซี้ ก็ยิ่งจะยืดอายุออกไปอีกครับ เพราะว่ากำหนดสมมุติว่าเฮาตัดวันที่ 20 นี่เขาก็จะยืดเวลาไปอีกนิดนึงครับ เพราะว่าเจออากาศหนาวครับผม การสุกการนี่เขาก็จะยืดเวลาไปนิดนึง 2-3 มื้อหยังว่าจั่งซี้ครับผม จะยืดไปนิดหน่อยครับผม อันนี้คือพันธุ์แบล็คแจ็คที่บ่าวพรชัยเคยถ่ายให้ FC เบิ่งล่ะครับผม ตอนนี้กำลังเริ่มใหญ่ครับ ลูกกำลังประมาณ 3 โลเนี่ยนะครับ เหลืออีกประมาณจักพุ้นละครับ จัก 10 กว่ามื้อครับผม ก็จะได้ทำการตัด หรือว่าเก็บผลผลิตครับผม ตอนนี้กำลังงามครับผม รูปทรงก็โอเคครับผม แบล็คแจ็คผิวเขาจะดำครับผม เป็นแตงโมพันธุ์ดำครับผม เหมือนทำอัพครับผม เนี่ยครับ รูปทรงกำลังงามครับผม หน่วย 2-3 โล ก็เริ่มใหญ่ขึ้นครับผม เห็นบ่ครับนี่ ลูกเขาจะผิวจะดำมึงเสียครับผม นี่คือพันธุ์แบล็คแจ็คของบริษัทตะวันต้นกล้าครับผม ที่แรกผมว่าจะปลูกพันธุ์คริมสันเรดนะครับผม ของบริษัทศรแดงครับ หาเมล็ดพันธุ์บ่ได้ครับ เมล็ดพันธุ์ขาดตลาดครับผม เพราะว่าลูกไร่เขาปลูกหลายครับ พอไปเจอเมล็ดพันธุ์ทีหนึ่งก็บ่ไหวครับผม แพงเหลือเกินครับ ซองละ 700-800 พุ้นครับ ขายกันครับ จากบริษัทขายซองหนึ่ง 200 300 นี่ครับ บางคนก็ซื้อไปเก็บตุนไว้ครับ ขายกันซองละ 700-800 เลยครับ ที่นี่คือเกษตรกรเฮานี่จะปลูกแต่ละไร่นี่ครับ โอ้โห ซองหนึ่ง 700-800 ถามว่าปลูกเป็น 20-30 ไร่ มันจะไหวบ่ครับ ค่าเมล็ดพันธุ์แพงเหลือเกินครับ เวลาขายก็ได้ราคาทอกันแหละครับ ถึงเมล็ดแพงพันธุ์ขายก็ได้ราคาทอกันครับ สมมุติว่าแตงโมตอนนี้ แตงโมน้ำหยด ราคาอยู่ที่ 9 บาท แบล็คแจ็คก็ขายได้ 9 บาท คริมสันก็ขายได้ 9 บาทคือกันครับ มันว่าซื้อซอง 700-800 ขายได้โล 12 13 บาทจั่งซั้นผมสิซื้ออยู่ครับ แต่นี่ซื้อซองหนึ่ง 700 800 ก็ขายได้ 9 บาทคือกันครับผม นี่แหละครับ คือการกักตุนเมล็ดพันธุ์ที่พ่อแม่พี่น้องอยากจะปลูกกันล่ะ ปลูกบ่ได้เนาะครับเนาะ เพราะว่าเมล็ดพันธุ์มันแพงเหลือเกินครับ ก็สู้บ่ไหวครับ ผมก็บ่เอาคือกันครับ ถ้าซื้อซองละ 700-800 ขายได้โล 13 14 15 บาท ผมสิซื้ออยู่ครับผม ซื้อซองละ 700-800 ก็มาขายโลละ 9 บาท คืออยู่ตอนนี้คือกันครับ นี่แหละครับผม ก็เลยตัดสินใจปลูกพันธุ์แบล็คแจ็คแหละครับผม ของบริษัทตะวันต้นกล้าครับผม บ่ได้ปลูกตอร์ปิโดเลยครับผม ช่วงนี้ไฟหน้าจะลงตอร์ปิโดอยู่ครับผม จะลงตอร์ปิโดอยู่ครับผม กับแบล็คแจ็คนี่แหละครับผม ก็จะลงสองสายพันธุ์นี่แหละครับ เพราะว่ามันขายได้ครับที่ตลาดครับผม พันธุ์แบล็คแจ็คตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมของพ่อค้าแม่ค้าแล้วครับผม เป็นแตงโมดำครับ ตอนนี้ก็ได้มาดีเหลือเกินครับ กำลังดีกับการตลาดครับ รู้สึกว่าตลาดชอบอยู่ครับผม ช่วงนี้ครับ ถือว่าผลผลิตก็ออกมาดีครับ สำหรับพันธุ์แบล็คแจ็คครับผม รูปทรงสวยครับ รูปทรงเรียวหมอนครับ จะบ่กลมคือทำอัพครับ แต่ก่อนก็นิยมปลูกทำอัพกันหลายครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าหันมาเล่นแบล็คแจ็คกันหลายอยู่ครับผม เพราะว่าแตงโมดำครับ เข้าตลาดไทตลาดศรีมุมเมืองครับผม ก็ถือว่าเป็นที่นิยมผ่านครับผม เนื้อเขาดีครับแบล็คแจ็ค เนื้อดีครับผม นี่เห็นบ่ครับ เป็นรูปทรงหมอนจังซี่ครับผม นี่ครับ ยังอีกหลายมื้อครับ อีก 10 กว่ามื้อพุ้นละครับ จะได้เก็บผลผลิตครับผม ก็จะใหญ่ แตงโมเขาจะไปใหญ่ช่วงสัปดาห์สุดท้ายก็คือ ประมาณ 5-6 มื้อสุดท้ายครับ เขาจะใหญ่ขึ้นบืดบืดบืดเลยครับ เขาจะใหญ่ขึ้นอืดๆเลยครับ จากแตงโมลูกส่ำนี้อีก 5-6 มื้อจะเก็บจังซี่ครับ เขาจะใหญ่ขึ้นเร็วที่สุดเลยครับ สำหรับแตงโมครับ สำหรับที่ FC หรือว่าพ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นเคยปลูกนะครับ เพิ่นจะรู้ในการปลูกการทำของเพิ่นเองครับผม มื้อนี้บ่าวพรชัยก็มีโอกาสมาถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับผม รู้สึกว่าช่วงนี้เป็นโรคกันหลายครับผม ระบาดแฮงครับ ใบแห้งใบยุบกันหลายครับ บ่ว่าแตงป่า บ่ว่าแตงน้ำหยดครับผม รู้สึกช่วงนี้ระบาดหลายครับ พ่อแม่พี่น้องเจอปัญหากันหลายครับผม ใบแห้ง ใบกรอบ ใบไหม้ครับ ยุบกันหลายครับ หลายๆสวนครับช่วงเนี้ย พ่อค้าแม่ค้าที่ไปซื้อก็รู้สึกว่าหนักใจครับ ไปเจอแตงโมที่บ่สมบูรณ์ครับ ที่แรกสมบูรณ์ครับ มาเจอช่วงหลังครับ ฝนตกหนักแล้วก็พอฝนหยุดปุ๊บ ใบก็เริ่มยุบกันหลายเลยครับผม ก็หนักใจนำพ่อแม่พี่น้องอยู่หรอกครับ เกษตรกรเพิ่นก็เฮ็ดหลาย ลงทุนหลายเนาะครับเนาะ ทุกคนก็หวังว่าอยากได้ผลผลิตที่ออกมาดีครับ เพิ่นก็ว่าเพิ่นเฮ็ดดีสุดฝีมือแหละครับ แต่ละคนครับ แต่ว่ามาเจอปัญหาที่ใบมันไหม้ครับผม ใบไหม้ ใบไหม้ต้นยุบลงเลยครับ เหลือแต่หน่วยโคโลคิเลอยู่ครับ ใบบ่มี เมื่อใบบ่มีเขาสิเอาไสล่ะครับ มาปรุงอาหารให้กับลูกเขาครับผม บ่มีใบก็บ่มี สามารถสิปรุงอาหารได้ครับ แตงโมเฮาถ้าใบดีต้นดีครับ เขาจะปรุงอาหารได้ดีครับ เนื้อจะดีครับ ผิวพรรณเขาจะดี หน่วยจะใหญ่ขึ้นอีกครับ หลายครับผม นี่แหละครับปัญหาคือเกษตรกรเฮา ผมถึงอยากจะแนะนำเกษตรกรนิดนึงว่า การปลูกแตงโมนี่บ่แม่นเรื่องง่ายเด้อครับเด้อ มันบ่แม่นง่ายครับ บางคนมองว่าคือง่าย ง่ายแต่ไม่ง่ายนะครับผม ง่ายแต่บ่ง่ายครับผม ถ้าบ่เข้าใจในเรื่องการใช้หยูกใช้ยา การให้ปุ๋ยนี่ จบคือกันครับผม การเฮ็ดเกษตรครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายครับผม เพราะฉะนั้นต้องศึกษาครับ อยากจะฝากพ่อฝากแม่ที่เคย <coughs> ปลูกแตงโมนี่ครับ คอยศึกษาไปเรื่อยๆครับ ถ้าท่านอยากจะปลูกจริงๆต้องศึกษาก่อนครับ หาความรู้ครับ อย่าไปปลูกแบบมั่วๆครับ เวลามันโดนมามันเจ็บครับพ่อแม่พี่น้องครับผม มันเจ็บโตครับ นี่แหละครับ คือบ่าวพรชัยอยากจะฝากความรู้ให้พ่อให้แม่เบิ่งแหน่หน่อยหนึ่งครับผม การเฮ็ดไร่เฮ็ดสวน ผมว่าพ่อแม่พี่น้องปลูกได้ทุกคนครับ แต่เวลามันเกิดปัญหามา เฮาจะแก้ปัญหาแบบใดครับ จะใช้ยาหยังแก้ จะฉีดยาหยังป้องกันครับ เพื่อบ่ให้เขาเป็นใบไหม้เนาะครับเนาะ บ่ให้เขาเป็นใบไหม้ นี่แหละครับปัญหา ลางเทื่อต้นมาดีๆ งามๆเลยครับช่วงแรก มาตายช่วงกลางก็มี มาตายตอนที่จบก็มีครับ ใบมันไหม้ นี่ครับ บ่มีผู้ใดว่าสิอยากให้เกิดหรอกครับ แต่มันเกิดมาบางสิ่งบางอย่าง เฮาก็ต้องรักษาเขาครับ ป้องกันครับ มันก็มียาป้องกันอยู่ดอกครับ มันก็บ่ใช่ปัญหาหรอกครับ สำหรับโรคใบไหม้ใบแห้งครับ ถ้าเฮาเข้าใจในเรื่องยูกเรื่องยานิดเดียวครับผม ฉีดครั้งเดียวครับ ผมบอกได้เลยว่าหยุดครับ ใบบ่ไหม้ใบบ่ยุบครับ แต่เกษตรกรเฮาเพิ่นก็ปลูกมาหลายก็จริงครับ บางทีเพิ่นบ่รู้จักตัวยาครับ ว่าจะใช้ยาหยังแก้ใบไหม้ใบยุบเนี่ยครับ บางทีก็ต้นเหี่ยวเฉาตายครับ อุ้มท้องตาย เขาเอิ้นว่าอุ้มท้องตายครับ ติดหน่วย หน่วยกำลังใหญ่กำลังงามครับ ต้นงามๆดีๆครับ มื้อนี้มื้ออื่นยุบตายเฉยๆครับ จั่งซี้ล่ะครับผม มันมีหลายสวนหลายไร่อยู่ครับ ที่เคยได้ยินมาครับว่าอุ้มท้องตายเนาะครับเนาะ ต้นเหี่ยวเฉาตายซื่อครับ ติดลูกแรกก็เหี่ยวเฉาตายครับ มันก็มียาอยู่ดอกครับ มียาแก้ยานั่นอยู่ครับ บ่ใช่ปัญหาครับผม มีโรคเขาก็มียาแก้ครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เพียงว่าพ่อแม่พี่น้องเพิ่นอาจจะบ่รู้จักตัวยาสิมาแก้มาใช้แค่นั้นเองครับ สำหรับบ่าวพรชัยเองก็เคยผ่านประสบการณ์นี่มาหลายครับ เคยเจอมาหลายครับ ประเภทที่ว่าปลูกขึ้นมาแล้วเจอใบไหม้ครับ ใบไหม้ใบกรอบ ไหม้ลามไป เฮ็ดจั่งใดน้อ เดี๋ยวยาหยังน้อมาใช้ครับ บ่าวพรชัยก็ได้ศึกษาหาความรู้คือกันครับ เที่ยจะมาพ้อทองคำ เที่ยจะเอาเขาอยู่ได้ก็ โอ้ หนักใจเมื่อยพอสมควรคือกันครับผม บ่ใช่ปัญหาดอกครับผม สำหรับใบไหม้ ต้นไหม้นี่ครับ หรือว่าใบยุบน่ะ บ่ต้องย้านครับ บ่าวพรชัยสิบอกเลยครับ ถ้า FC อยากจะรู้ในข้อมูลในการใช้ยาครับ ก็ทักมาหาบ่าวพรชัยได้เด้อครับเด้อ บ่าวพรชัยบ่หวงดอกครับ เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเฮานี่ หัวอกเดียวกันครับ การเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนครับ หัวอกเดียวกันครับผม ผมบ่หวงดอกครับ แบ่งปันกันไปครับ ความรู้เฮาบ่ได้เก็บไว้ผู้เดียวครับ มีหยังดีๆก็ถ่ายทอดกันไปครับ บอกพี่บอกน้องไปครับ เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องทุกคนเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนก็ต้องการอยากจะมีผลผลิตที่ดี อยากจะมีกำไรเนาะครับเนาะ ถ้าเพิ่นเจอปัญหามา มันก็หนักใจครับ บางสิ่งบางอย่างบางสวน ผมก็บ่กล้าบอกเพิ่นครับผม ไปเห็น ถือว่าเพิ่นเก่งเรื่องยา ผมก็บ่กล้าบอกครับ บางสวนอยากจะบอกอยากจะแนะนำครับกับเพิ่นอยู่ดอกครับ ไปเจอบางสิ่งเพิ่นคุยมา โอ้ เก่งเรื่องยานั่นนี่ บ่าวพรชัยก็เลยบ่กล้าบอก บ่เคยกล้าแนะนำครับผม เดี๋ยวจะว่าไปบอกไปสอนเพิ่นหลายจั่งซี้นะ ก็บ่กล้าครับผม บางสิ่งบางอย่างท่านอาจจะเก่งครับ ในการปลูกการทำ บางทีใช้ยาบ่ถูกโรคก็บ่หายครับ คือเฮาเป็นไข้ครับ ปวดหัว จะกินยาแก้เจ็บท้องมันก็บ่หายแหละครับผม เพราะฉะนั้นต้องรักษาให้ถูกโรคครับ เขาก็จะบ่เป็นหยังครับ สำหรับพืชของเฮาเนาะครับเนาะ บ่มีหยังหลายดอกครับ บ่าวพรชัยก็อยากฝากพี่ฝากน้อง ให้ <coughs> เฮ็ดตามคำแนะนำที่บ่าวพรชัยเคยบอกครับ ถ้ามันเป็นโรคใบไหม้ต้นยุบ อุ้มท้องตายนี่แก้บ่ยากครับ เพราะว่ามียาบริษัทที่ดีๆอยู่ครับ ที่เพิ่นแก้ปัญหาโรคพวกนี้ได้ครับผม บ่ต้องย้านครับ ใบไหม้นี่ครับ ใบกรอบ ฮู้ว่าใบกรอบลงสี่ห้าต้นนี่ครับ เอายามาฉีดเลยครับ ฉีดเฉพาะเขาเพียวๆอย่างเดียวครับ บ่ผสมอย่างอื่นครับ ใช้ยาตัวนี้ตัวเดียวครับ ฉีดเลยครับ ฉีดปุ๊บ เขาก็จะบ่ลาม จะบ่เป็นครับผม ถ้าเฮาบ่ฉีดเขาจะลามไปทั้งสวนนะครับ ผมเจอปัญหานี้มาหลายๆสวนครับ เห็นมาหลายๆสวน บางทีอยากจะบอกพี่น้องเฮาที่ทำการเกษตรอยู่ครับ บางทีพอได้คุยกับเพิ่นปั๊บ เพิ่นก็เว้ามาแล้วว่าเพิ่น โอ้ ยานั่นยานี่ บริษัทใดก็เอาบ่อยู่ดอกจั่งซี้ ซั่นว่า มันบ่แม่นครับผม มันมียาที่เก่งๆอยู่ครับ แต่ละบริษัทเพิ่นจะมียาของเพิ่นดีๆครับ เพียงแต่เฮาบ่ฮู้ว่าตัวยาเนี่ยของบริษัทใดแค่นั้นเองครับผม ใช้แก้ใบไหม้ใบกรอบ ใช้แก้พวกเหี่ยวเขียว ยุบ อุ้มท้องตายพวกนี้ครับ เพียงแต่เฮาบ่รู้ครับ แต่เฮารู้นี่นิดเดียวครับ เส้นผมบังภูเขานิดเดียวครับ ก็เอาอยู่ครับผม ก็จะบ่เป็นใบไหม้ใบด่างใบหยังครับผม นี่แหละครับคือปัญหาที่เกษตรกรเฮาได้เจอได้พ้อกันทุกมื้อนี่ครับผม บ่าวพรชัยก็บ่ได้เก่งหรอกครับ ก็ศึกษาหาความรู้มาคือกันแหละครับผม กว่าจะรู้ก็โดนปัญหาพวกนี้คือพี่คือน้อง คือพ่อคือแม่มาคือกันครับ กว่าจะมาเจอแก้ปัญหาได้ครับผม มันมีหลายสิ่งหลายอย่างครับผม ก็เลยอยากจะฝากสิ่งดีๆ ให้กับพ่อกับแม่เนาะครับเนาะ ได้ฟังได้ใช้กันนะครับ เวลาพ่อแม่ปลูกแตงโม หรือว่าปลูกพืชหยังก็ซ่างครับ มันเจอใบไหม้ใบกรอบเนี่ย บ่าวพรชัยก็สิบอกว่าเอาตัวนี้เด้อครับเด้อมาฉีด ใบมันจะบ่ไหม้บ่กรอบ มันจะหยุดทันที ห้ามผสมตัวอื่น ใช้ตัวนี้ตัวเดียวจั่งซี้นะครับผม คือจั่งอุ้มท้องตายนี่ก็บ่ยากครับ บ่าวพรชัยก็สิบอกเลย ใช้ยาตัวนี้ครับ ปล่อยไปตามสายเลยครับ มันจะหยุดทันทีจั่งซี้นะครับ มันจะบ่ไหม้ จะบ่อุ้มท้องตาย จะบ่เหี่ยวเขียวตายนะครับผม นี่แหละครับ บางสวนนี่ครับ โอ้ย ขาดทุนเจ๊งกันเป็น 20-30 ไร่ครับผม ขึ้นมางามงามครับ น่าสงสารเพิ่นครับ อุ้มท้องตายครับ เหี่ยวเขียวตายครับผม เขาเอิ้นว่ายืนต้นตายเลยครับ กำลังลูกกำลังติดท่อกำปั้นโล 2 โลสิครับ ลางเทื่ออุ้มท้องตาย เหี่ยวตายไปซื่อๆ ครับ นั่นเขาเอิ้นว่าโรคเหี่ยวเขียวตาย หรือว่าอุ้มท้องตายแหละครับผม ตามนักวิชาการที่เพิ่นเว้ากันเนาะครับ บ่าวพรชัยก็มีสิ่งดีๆ พอได้ฝากพี่ฝากน้องอยู่ดอกครับ ถ้าอยากใช้อยากแก้ปัญหาตรงนี้ก็ทักทายหรือว่าแชทมาหาบ่าวพรชัยครับ เดี๋ยวผมจะตอบคอมเมนต์ให้ครับ แล้วก็จะบอกพ่อบอกแม่ไปซื้อยาตัวนี้เด้อครับเด้อ ใส่ซื้อยาตัวนี้แล้วครับ ฉีดครับ แบ่งปันกันไปครับ เฮามีความรู้ตัวใดก็บอกกันไปครับ บ่หวงหรอกครับผม สำหรับบ่าวพรชัยบ่หวง เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องหัวอกเดียวกันครับผมครับ เพราะเวลาเฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวน เฮาก็อยากได้ผลผลิตที่ดีเนาะครับเนาะ มีหยังดีๆ ก็ถ่ายทอดกันไป บางสิ่งบางอย่าง บางสวนเพิ่นก็เก่งอีหลีครับเรื่องยา เก่ง บางทีก็ผิดพลาดได้คือกันครับ ผิดพลาดบางสิ่งบางอย่าง ท่านอาจจะไม่รู้หมดจั่งซี้นะครับ อาจจะบ่รู้หมดครับผม นั่นอาจจะเคยเฮ็ดมาเป็น 20-30 ปี แต่พอมาเจอปัญหาใบไหม้ เจอปัญหาอุ้มท้องตายจั่งซี้ครับ หรือว่าเหี่ยวเขียวตายจั่งซี้ ท่านมือก่ายหน้าผากแก้ปัญหาบ่ได้ บ่ฮู้ว่าสิใช้ยาตัวใดจั่งซี้ คนเฮาบ่ได้เก่งไปทุกอย่างครับ เพราะฉะนั้นมีหยังดีๆ มาแบ่งปันบอกกันครับ บอกพี่บอกน้อง บ่ต้องย้านหรอกครับว่าเฮาเฮ็ดคนเดียวคนอื่นเฮ็ดบ่ได้คือเฮาจั่งซี้ บ่ต้องย้านครับ มีสิ่งดีๆ แบ่งกันไปเถอะครับ เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นสิได้ซื้อผลผลิตที่ดีที่มีคุณภาพนะครับ เฮาออกสู่ตลาดราคาแตงโมเฮาก็จะดีครับ บ่ต้องย้านหรอกครับว่าผู้นั้นสิได้ดี ผู้นี้สิได้ดี บ่ต้องไปอิจฉากันครับผม มีหยังดีๆ บอกกันเถอะครับ พี่น้องเฮาหัวอกเดียวกันครับผม บ่าวพรชัยก็เลยอยากจะฝากพี่ฝากน้องทุกท่านทุกคนแล้วครับเนาะ เวลาเฮ็ดพืชการเกษตรเนี่ยก็อยากให้ได้ผลผลิตดีทุกคนแล้วครับผม ฝาก FC นี่เด้อครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวพรชัยนำแน่ครับผม มีหยังดีๆ บ่าวพรชัยก็สิมาถ่ายทอด มาแนะนำ มาบอกวิธีการใช้ยา มาบอกวิธีการเฮ็ดการปลูกล่ะครับผม ปลูกแตงโมก็บ่ได้ยากหรอกครับ บ่แตกต่างกันกับปลูกฟักทองหรือว่าบักอือบ้านเฮานะครับผม ถ้าพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดแตงโมได้ก็ปลูกบักอือได้ครับผม ปลูกบ่ยากครับผม บ่เข้าใจวิธีทำวิธีปลูกกะ อยากจะปลูกกะทักทายมาหาบ่าวพรชัย บ่าวพรชัยก็สิได้แนะนำวิธีการใช้ยา การปลูก การวางระบบครับผม มันจะได้บ่ผิดพลาดครับผม ในการเฮ็ดการทำเนาะครับเนาะ กะสงสารอยู่หรอกครับ เกษตรกรบางคนพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเฮ็ด เพิ่นมาเจอปัญหาหลายครับ ไฟนี่ เจอใบไหม้เต็มเลยครับ ช่วงนี้รู้สึกว่าระบาดหลายครับ ระบาดหลายเลยนะครับ ผมเห็นมาหลายๆ สวนนี่ ต้นนี่อย่างงามเลยครับ ปานพระเอกนางเอกหมอลำพุ้นล่ะครับ แต่ว่าพอมาอีกสักพักมาเจอฝนตกหนักหน่อย พอฝนทิ้งช่วงไป ใบไหม้หมดครับ ใบไหม้ ใบยุบ ต้นยุบครับผม เห็นแต่หน่วยครับ น่าสงสารพ่อแม่พี่น้องคือกันครับ บางทีไปว่าจะไปบอกเพิ่นแนะนำเพิ่นใช้ยาแล้วเห็นสงสารเพิ่น พวกรู้จักกันนี่แหละครับ บางทีเพิ่นก็คุยเรื่องยาเรื่องนั้นนี่เก่ง บ่าวพรชัยก็เลยบ่กล้าเว้าครับ อยากอายครับผม เดี๋ยวสิว่าบ่าวพรชัยก็สิฮู้ดี ก็สิเก่งแท้จั่งซี้นะ ก็เลยบ่กล้าเว้าครับ ก็เลยปล่อยเพิ่นไป ถ้าสวนใดที่เพิ่น โอ้ย จะสิหายาใดมาแก้จั่งซี้ บ่าวพรชัยก็สิบอกเลยครับว่า ป้าเอ้ย พี่เอ้ย พ่อเอ้ย แม่เอ้ย ใช้ยาตัวนี้นะครับเด้อ มาฉีดเบิ่ง แล้วมันจะหยุดทันทีครับ มันจะบ่ลามต่อ บ่าวพรชัยก็สิบอกจั่งซี้นะครับ หรือว่าพวกเหี่ยวเขียวอุ้มท้องตาย บ่าวพรชัยก็สิบอกเลยว่าไปใช้ยาตัวนี้เด้อครับเด้อ ของบริษัทนี่ ผสมน้ำแล้วปล่อยไปนำน้ำเลยครับผม จั่งซี้นะครับผม มันก็จะหยุดยั้งพวกโรคพวกนี้ได้ครับ มีหลายๆ สวนครับผม ที่เจอปัญหาพวกนี้ แต่บ่ฮู้จักตัวยาที่แก้ครับผม หลายสวนมากๆ เลยครับ บ่าวพรชัยก็บ่ได้เก่งหรอกครับ ก็ได้ความรู้มาจากครูบาอาจารย์หลายๆ ท่านแหละครับผม ที่เป็นนักวิชาการครับผม ที่เป็นหมอยาครับ เก่งเรื่องยานี่แหละครับผม บ่าวพรชัยก็ได้ความรู้มาจากพุ้นครับ ก็บ่เคยลืมความรู้ของครูบาอาจารย์ที่แนะนำที่เคยบอกมาดอกครับผม ก็ขอขอบพระคุณหลายๆ ครับ สำหรับครูบาอาจารย์ที่เคยแนะนำบ่าวพรชัยเรื่องหยูกเรื่องยามาแต่สมัยใดครับผม บ่าวพรชัยก็ได้สิ่งดีๆ จากเพิ่นแหละครับ เพิ่นถึงเฮ็ดได้เท่าทุกมื้อนี้ครับ ว่าเฮ็ดแบบใดบ่ให้มันเกิดโรค เฮ็ดแบบใดบ่ให้มันเป็นไวรัสจั่งซี้นะครับ ยามันก็มีตัวแก้ตัวหยังหลายๆ สิ่งหลายอย่างครับผม บ่แม่นว่าใช้ยาตัวเดียวสิคุมได้ตลอดเลย เป็นไปบ่ได้ครับ แม้แต่เฮาใส่ปุ๋ยยังต้องใส่หลายสูตรครับ บ่แม่นว่าใส่สูตรเดียวครับผม นี่แหละครับ อยากจะบอก FC อยากจะบอก พ่อแม่พี่น้องที่ทำการเกษตรนะครับเด้อ อยากให้เข้าใจหน่อยหนึ่งครับผม ในการเฮ็ดเกษตรเนาะครับเนาะ มันต้องทำใจและเข้าใจลึกๆ ครับผม เฮาจะเฮ็ดสวน มันจะบ่ผิดหวังครับผม ขอฝากพ่อฝากแม่ทุกท่านนะครับเด้อ ขอกราบขอบพระคุณหลายๆ ครับ ที่พ่อกับแม่พี่น้องทั่วประเทศไทยครับผม ทุกภพทุกภาคครับผม ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวพรชัยมาโดยตลอดครับ เดี๋ยวบ่าวพรชัยมีหยังดีๆ ก็จะมาถ่ายทอดบอกความรู้ให้พี่ให้น้องได้รับทราบเนาะครับ ได้ฟังเนาะครับเนาะ พ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจ อยากจะปลูกฟักทอง อยากจะปลูกแตงโม ก็โทรมาถามบ่าวพรชัยได้ครับผม ผมยินดีที่ให้คำแนะนำให้คำปรึกษาเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ฝากพ่อฝากแม่ไปส่ำนี้แหละครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าบ่าวพรชัยสิมาลงให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับ สำหรับคลิปนี้ขอกราบขอบพระคุณมากๆ นะครับ สำหรับ FC ทุกท่านครับที่กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้บ่าวพรชัยมาโดยตลอดครับ สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ มื้อหน้าเดี๋ยวพ้อกันใหม่อีกทีหนึ่งครับ สำหรับมื้อนี้ขอคำว่า สวัสดีครับผม